เสียงคอนเสิร์ตแกรนด์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ กับสุดยอดเทคโนโลยีอันดับหนึ่งในยุโรป GEWA DP ห้าหนึ่งศูนย์ เปียโนไฟฟ้าสัญชาติเยอรมันครับ เขามีความตั้งใจที่จะส่งมรดกทางวัฒนธรรมดนตรีตะวันตกครับ ด้วยเสียง Steinway D สองเจ็ดสี่ ขนาดมากกว่าหนึ่งกิกะไบต์ sampling เสียงแบบ No Loop บันทึกเสียงตั้งแต่หัวเสียงจนจบหางเสียง พร้อมเทคโนโลยี วี เอส อาร์ ซี ให้เสียงที่เป็นธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเสียงสะท้อนของสายของแป้นเหยียบ และเสียงหัวค้อน มีเสียงมาให้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เสียง สองร้อยห้าสิบหก Polyphony เซฟเสียงที่ชอบได้ สี่ preset มีลำโพง built-in ทั้งหมด สี่ ตัวครับ มาพร้อม pedal สาม ทางที่สามารถเหยียบแบบ half ได้ ระบบลิ่มและคีย์เป็นเทคโนโลยี GEWA Smart Touch Keyboard พัฒนาขึ้นโดยโมดูลของ Fata ซึ่งเป็นผู้ผลิตคีย์อันดับหนึ่งของโลกครับ ตอบสนอง dynamic ได้ตั้งแต่ Pianissimo ไปจนถึง Fortissimo พร้อมกับฟีเจอร์ User Calibration Tool สามารถปรับค่า Sensitivity ของแต่ละลิ่มคีย์ได้อิสระครับ ปรับแต่งเสียงได้อิสระผ่านแอป GEWA Piano Remote นอกจากนี้ยังมาพร้อมแบบฝึกหัดชื่อดังจาก Hanon มีฟีเจอร์ Ear Training ด้วยครับ พร้อมแบบสอนกดสเกล จับคอร์ด หรือค้นหาคอร์ดที่กดช่วยแต่ง progression คอร์ดได้ที่หน้าแอปทั้งหมดเลยครับ ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็มีมาให้ครบครันครับ Split Layer Bluetooth มิดี้ และ Audio